สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้มาพบกับน้องติ๊กเซลล์เต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรกันอีกแล้วนะคะ เต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรของเรานะคะ มีทั้งหมด 4 สาขานะคะ ที่น้องติ๊กยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสาขาที่ 4 นะคะ รถที่ร้านเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่า 200 คันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากมีรถมือสองสวยๆไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยค่ะเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้นะคะน้องติ๊กมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จะมาแนะนำคุณลูกค้ากันนะคะ ก็คือคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ร้านเราขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เป็น All New D-Max นะคะ All New Isuzu All New D-Max ตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะคะก็คือเป็นตัว Highlander นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นรุ่น ZVGS นะคะ เครื่อง 3,000 เรามาดูเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟของเขานะคะ นี่จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสปอตไลท์ให้อีกหนึ่งคู่นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะคุณลูกค้าและยิ่งเป็นสีดำนะคะ สีดำดุสวยแน่นอนค่ะ นี่มาพร้อมกับล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเดิมๆของเขาเลยนะคะล้อแม็กเดิมๆนี่จะเป็นล้อแม็กอีซูซุเดิมๆนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างให้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นตัวสูงนะเป็นตัว Highlander นะคะเรามาดูด้านในกันดีกว่า น้องติ๊กพาไปดูด้านในกันนะจ๊ะ ด้านในโอ้โห จะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ สะอาดมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเริ่มจากพวงมาลัยกันก่อนเลยเนาะ พวงมาลัยนะคะเป็น3ก้านนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นท็อป รุ่นท็อปนี่นะจ๊ะจะมีพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือสามารถกดรับสายวางสายได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาค่ะนี่จะเป็นจอติดมาจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าฟังก์ชันครบครันเลยนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ มี navigator ด้วยนะคะ คุณลูกค้าก็คือคันนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยนะคะ นี่จ้ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ5เกียร์นะ ดูเบาะนะคะ เบาะผ้าสีดำสวยมากค่ะ เบาะผ้าสีดำก็จะดูแลทำความสะอาด เปิดแคปได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังโอ้โหสวยงามมากๆเลย สวยงามตามท้องเรื่อง ข้างหลังก็จะกว้างมากๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะกว้างมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยมากและยิ่งเป็นสีดำด้วยนะคะ สีดำก็จะเป็นสียอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นหนึ่ง สีทีเดียวนะคะ ไม่ตกเทรนแน่นอนค่ะ ได้สีดำไป นี่จ้ะ แม็กเดิมๆของเขานะคะ แม็กเดิมๆของ D-Max ของเขาเลยนะคะ นี่จ้าเป็นรุ่น ZVGS เครื่อง 3,000 นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากๆค่ะ มีกล้องหลังด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า ฟังก์ชันครบเลยนะคะคุณลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ฟังก์ชันครบแน่นอนค่ะคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยมากจ้ะ ก็คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu All New D-Max นะคะ เป็นรุ่น Highlander นะคะ เป็นรุ่น ZVGS นะคะ ก็คือเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ปี 2013 นะคะ ปี 2013 ราคาแค่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เพียงลูกค้าจองแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับจับรางวัลนะคะ 3,000 4,000 5,000 รางวัลสูงสุดของเราก็คือช่วยค่างวดเดือนละ 2,000 5 งวด สูงสุด 10,000 บาทเลยนะคะคุณลูกค้า ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรีประกัน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ ที่สำคัญเต็นท์เรานะคะ ช่วยดันทุกอาชีพแน่นอน ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะคุณลูกค้าที่เต็นท์เราเนี่ยยังมีบริการนะคะ เช็ค สมรรถนะของรถถึง 20 รายการก่อนลูกค้าออกรถนะคะ หลังจากที่ลูกค้าออกรถไปแล้วเรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 เดือนเต็มเลยนะคะ คือดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากมีรถสวยๆมือสองไปใช้งานนะโทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ 0993251000 นะคะ 0993251000 นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ